ปรารถนาแล้วจะสมหวังนะสร้างอะไรศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญานะเหตุสมปรารถนา5ประการ แต่เหตุสมปรารถนา5ประการนี้อย่าลืมนะบางทีอะไรรู้ไหม ถ้าเราไปเจอพระสูตรหนึ่ง ทำทั้งชีวิตก็ไม่ได้ แต่ไปได้ตอนเป็นเทวดา นะ เนี่ย เพราะปรากฏว่าพอไปเป็นเทวดาปุ๊บเนี่ย พวกเทวดาคนอื่นเขาก็ บอกกันว่าเทวดาคนเนี้ย ตอนเป็นมนุษย์เนี่ยยากจนนะ ดูมอซอไม่ค่อยได้เรื่องเลย ท้าวสักกะต้องมาบอกว่าโอ้อย่าไปดูถูกนี่คนนี้เขาศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาเขาครบนะ แต่มันยังไม่ส่งผลมาส่งผลตอนเนี้ยนะแล้วเห็นไหมเนี่ยรัศมีของเขาเนี่ยมากกว่าพวกท่านทั้งหมดเลยเนี่ยนะ เพราะเขาก็เลยเทวดาทั่วๆไปเขาก็งงกันว่าทำไม รัศมีเปล่งปลั่งมาก มากกว่าเทวดาทั่วๆไป ดังนั้นบางทีเนี่ย ถ้ายังไม่ส่งผลในชาตินี้มันจะไปส่งผลชาติหน้านะ ก็อย่าเพิ่งท้อใจ เมื่อวันสองวันนี้ก็มีโยมจากฝั่งลาวมานะ มาบ่นท้อใจว่าทำดีไม่ค่อยได้ดีเลย แต่เพิ่งจะฟังพุทธวจนะมาได้แค่เดือนหนึ่งแล้วก็ <laughs> นะ เดือนเดียวยังบอกโอ้ยังใหม่มากเลยเดือนเดียวก็เลยขับรถมา จากสุวรรณเขต มาที่วัดเลย จับพลัดจับผลูมาเจออาจารย์พอดีนะ เดินมาเจอกันพอดีก็เลยได้ นั่งคุยกัน แป๊บหนึ่งก็เลยได้ทราบ <coughs> ก็บอกทำดีต่อไปเถอะแต่บางทีไอ้ดีที่เราทำเนี่ย มันก็เป็นดีแบบคิดเอง มันก็เลยต้องดีแบบพระพุทธเจ้าก็เลยให้กรอบที่พระเจ้าทรงตรัส เรื่องศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญาให้ไป <coughs> ไม่งั้นก็ไปคิดกันเองอะว่าฉันก็เป็นคนดีแล้วนะทำดีแล้วนะบอกดีอะไรบ้างเนี่ยนะ จะไปคนละเรื่องอะนะ เนี่ย อันเป็นกันซะอย่างนั้น แล้วบางทีทำดีแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำเรื่องของสมาธิเนี่ย มันก็เลย ยังไม่ส่งผลมาในปัจจุบัน เพราะมันจะมีกรรมที่เรียกว่าเป็นตัว ส่งผลน่ะเป็นความเร็วในการส่งผลที่พระเจ้าบอก กรรมที่ส่งผลในหนึ่งในทิฏฐธรรม ในอุปปัชชะเวลาถัดมาในอปรปริยายะเวลาถัดมาอีกอย่างเงี้ย แต่นั้นกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันก็คือสมาธินี่แหละ ถ้าเราทำสมาธิเรื่อยๆมากๆบ่อยๆเนี่ยมันก็จะส่งผลในปัจจุบันนะ ไม่งั้นไอ้สิ่งที่ทำดีมันก็จะ รอเวลาถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไอ้เราก็บ่นไปไม่มาสักทีนะ อย่างนี้ <coughs> ก็จะได้ทราบไว้ สมาธิเนี่ยทำไปเถอะทำมากๆนะทำบ่อยๆไม่ควรกลัวพระศาสดาบอกไม่ควรกลัวนะ แม้แต่การเข้าฌาน1 2 3 4เนี่ยบางคน ไปพูดกันเองเนี่ยบางทีหรือบางทีเราก็ได้ยินได้ฟังมาระวังนะอย่าไปเข้าฌานเดี๋ยวจะติดเดี๋ยวจะไปเป็นพรหมอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้พูดกันเองทั้งนั้นน่ะนะ สมาธิเนี่ยพระศาสดาบอกไม่ควรกลัว สุขอันเกิดจากสมาธิอย่างมีพวกปริพาชกเข้ามาว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าว่าพวกท่านเนี่ยติดสุขนะ พระเจ้าบอกให้ตอบเขาว่าจริง พวกเราติดสุข อันเกิดจากสมาธินะ สุขในปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน แล้วพระเจ้าบอกสุขอันเนี้ย เป็นสุขที่ไม่ควรกลัวจะเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพาน เพราะการได้สุขตรงเนี้ย <coughs> สมมุติว่าเรายังไม่เห็นเกิดดับนะ แล้วเรามีสุตตะเนี่ย นะสามารถปรินิพพานในภพถัดไปได้เลยนะ ถ้าเห็นเกิดดับเนี่ยละเอียดไปจนถึงสุทธาวาสนะ นั้น ตัวสมาธิเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดีมากๆเลยในการที่จะขยับอะไรนิดเดียวเนี่ย อานิสงส์ ใหญ่จะขึ้นมาเต็มรอบเลย ถ้าเรามีสมาธิเป็นพื้นฐานดีๆนะ <coughs> แล้วก็จะส่งผลให้เร็ว คำว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์เนี่ยมันมีตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆพื้นฐานทางโลกเนี่ยอยากได้ของนี้ไม่ได้ อยากได้ยศไม่ได้อยากได้ตำแหน่งไม่ได้นะ หรือคนที่ เรารักจากไป นะอยากให้คนนี้เป็นอย่างนี้นะ สอนแล้วอยากให้เขาฟังเขาไม่ฟังก็อันนี้ก็ ทุกข์อีกอตมยตาใช่ไหม การสอนสามพวก พวกไม่ฟัง พวกฟังและไม่ฟังพวกฟังด้วยดีนะทุกอย่างต้องวางอุเบกขาหมดเลย เห็นไหม แต่นั้นมันปรารถนาอะไรเนี่ยโอ้มันมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้ตามปรารถนาเนี่ยเยอะมากเยอะแยะไปหมด ดังนั้นเรื่องที่ไม่ได้ตามปรารถนามันก็จะมีแบบเรื่องโลกโลกเนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะ จนถึงเรื่องโลกุตระเลย นะ อย่างเช่นอะไรที่เราไม่อาจได้ตามปรารถนาเลย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาอย่าแก่เลยเนี่ยได้ตามปรารถนาไหม ไม่ สิ่งที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาอย่าเจ็บไข้เลย ได้ไหม ไม่ได้ สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาอย่าตายเลยได้ไหม ไม่ได้เนี่ย เนี่ย แล้วอันเนี้ยนะไม่ใช่แต่พวกเรานะไม่ใช่แต่มนุษย์นะ เทวดาก็ไม่ได้พรหมก็ไม่ได้ คุณจะเป็นพรหมชั้นสูงสุดเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ย ละเอียดที่สุดปราณีตที่สุดในบรรดา สัตตานังทั้งหลายเนี่ย ก็ไม่ได้ตามความปรารถนาในเรื่องนี้ ก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน นะ ดังนั้นพระศาสดาบอกว่านี่แหละ ธรรมชาติเหล่านี้ที่มันมีเนี่ยจึงเป็นเหตุให้ตถาคตเนี่ยต้องเกิดขึ้นมาในโลก เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้แหละ แก้ปัญหาว่าปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละมันเป็นทุกข์ เป็นทุกข์ของสัตว์ทั้งหลาย เทวดาป่วยก็เป็นทุกข์เทวดา แก่ก็เป็นทุกข์เทวดาจะตายก็เป็นทุกข์ เทวดาแก่เป็นไง ดอกไม้เหี่ยวเฉาเสื้อผ้าอาภรณ์เศร้าหมอง นะ เนี่ย เริ่มชราเลยนะ ใกล้มรณะและเทวดาจะตายเนี่ย มันยังไม่ได้ตายทีเดียวไงเราเลยบอกมันแก่แล้วนะ ปกติก็จะไม่แสดงความแก่ให้ปรากฏนะเขาจะชวีวันผ่องใสมีแสงออกในตัวเองอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ไปมาได้ในอากาศเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ณเวลาหนึ่งก็มีความเสื่อมปรากฏ ให้เห็น และที่สุดเทวดาก็ต้อง ตายกายแตกทำลายไป ดังนั้นเวลาใครประพฤติพรหมจรรย์แล้วปรารถนาไปเป็น เทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่ง พระศาสดาเลยบอกว่าเป็นพรหมจรรย์ที่เศร้าหมอง เป็นความขาดความทะลุความด่างความพร้อยของพรหมจรรย์เป็นการประพฤติพรหมจรรย์ของคนพาลไม่ใช่บัณฑิต นะ ก็เลย อย่าไปปรารถนาเป็นอะไรเลย นะ ปรารถนาการกลับไปสู่สภาพเดิมดีกว่านะ ตถายตนัง อสังขตาธาตุธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้นั่นน่ะสภาพเดิมพวกเรา ก็เป็นความแปลกนะ ถ้าพวกเราทุกคนกลับไปสู่สภาพเดิมแล้วมาเจอกันนะบอกอ๋อตัวเราจริงๆเป็นอย่างนี้เหรอ <laughs> เป็นปรมานุตตรสุญญตาเป็นความว่างอันเป็นอนู ไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้ชั่วคราวนี้100 ปีพวกนี้100 ปีหมดนะเนี่ยนะ เลย100ก็จบละนะ เนี่ย